สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว SiamTab นะครับ วันนี้เราสองคนก็กลับมาในรายการแซมแท็บรีวิวเราจะมาเสนอขายนะครับ
แซมแท็บรีวิวครับ เสนอขายเลยไม่ใช่
ใช่ เราจะมารีวิว iq 9.1 นะครับ ตามสัญญา
อืม
แต่ว่า
ใช่ นี่
มันมีไอตัวนี้เพิ่มเข้ามาครับ iq x3 เราก็เลยจะจับมารีวิวพร้อมๆกันเลย
ครับ
โดยที่เจ้าตัวนี้ 2 ตัวนี้จะเป็นตัวประกอบ เอามาเปรียบเทียบในการรีวิวครั้งนี้
ครับ ใช่ครับ
เริ่มจาก 9.1 ก่อน
อืม
ตัวนี้นะครับเป็นเหมือนรุ่นอัปเกรดของ iq 9 สเปคอาจจะใกล้เคียงกันเป็น
IQ 9
Quad Core เท่าเดิมแต่ว่ามีการเพิ่มเรื่อง
ครับ
Smart Gesture
ครับ โบกถ่ายรูปอะไรเงี้ย
การโบกมือการรับสายแบบไม่ต้องใช้กด
จุดรับสาย อืม
ส่วนตัวนี้ QX3
ครับ
สเปค
ก็
ใกล้เคียงกับ iq X2 เลยเท่าเดิมแต่มี
ใกล้เคียงเหรอ
ต้องบอกว่าเหมือนเลย
เหมือนดีกว่าอืม
แต่ว่ามีการเพิ่มเรื่องแฟลช
อืม แฟก
มีการเปลี่ยนเรื่อง ROM
ใช่
หรือพื้นที่เก็บข้อมูลภายในตัวเครื่องให้เป็นแบบ 16 กิกแล้ว ตามที่หลายๆคนรอคอย
ใช่ครับ อืม
นะครับแต่สองตัวนี้ตัวประกอบเหมือนอย่างที่เราบอก
ครับ
ก็จะเริ่มจากนี่ครับ iq 9.1 นี่หยิบขึ้นมาอย่างเท่เลยนะ
ครับ
ตรงนี้นะครับก็หลายๆคนบอกว่าด้านหลังเนี่ยดูแล้วมันจะคล้ายๆกับของ HTC One
ใช่
ซึ่งมันก็จริงนะครับ
ก็เขาไม่เถียง
เพราะว่ามันคล้ายๆ แต่ว่าตัวนี้มันต่างอยู่แล้วแหละมันดูตัวอ้วนกว่าตำแหน่งกล้องอะไรก็ดูรู้อยู่แล้ว
อืม ใช่ครับ
ครับไม่ได้เลียนแบบขนาดนั้น ตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับดีไซน์แบบ Unibody นะครับ
ครับ กึ่งกึ่งดีกว่า ยังต้องเปิดได้อยู่บางส่วน
ก็คือตรงเนี้ยจะดูแน่นหนามากเป็นเหมือนอลูมิเนียม
อืม อลูมิเนียม
เปิดได้แค่ตรงด้านบนนะครับ
ด้านบน
เปิดเพื่อใส่ซิม
ครับ
ตัวนี้ก็ยังเป็น Dual SIM
2 ซิม
ครับ
เพิ่ม micro SD card ไม่ได้นะครับ
ใช่ เพราะตัวนี้ให้รอมมา
อืม
16 กิกแล้ว
ใช่ครับ ไม่รองรับนะครับ ชัดเจน
โอเคครับสำหรับสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวนี้
ครับ
มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5.7 นิ้วอย่างที่บอกเท่าเดิม
ครับ เป็นจอ IPS ความละเอียด 720
ใช่ครับ ความละเอียดระดับ
อืม
HD อยู่นะครับ
อืม
ก็ CPU ก็จะเป็น
MTK
MediaTek
6589 เฉยๆครับ
ตัวนี้ 1.2 GHz
ก็ตัวเดียวกับตัวเนี้ย
แรม 1 กิกนะครับ
อืม ครับ
ก็คือสเปคไม่ได้หวือหวาอะไรมาก
ครับ
ที่เด็ดคือไอ้ Smart Gesture ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปพูดกันในตอนต่อไป
ใช่ ครับผม
ต่อมานะครับ iq x3 นะครับ
อืม
ตัวนี้
อันนี้ก็โผล่มาให้ประหลาดใจ อยู่ๆก็เจอในงาน TME
ทั้งที่ X2 เพิ่งเปิดไปมาช่วงกันยา
เพิ่ง
นี่ตุลา ตัวนี้เปิดมาแล้วนะครับ
ใช่
ตัวนี้ความกลับด้าน
กลับหัว อ่ะ
นี่ครับ ตัวนี้สเปค อย่างที่บอกเหมือนกันเป๊ะหน้าจอขนาด
เหมือนเป๊ะ
5 นิ้ว Full HD
อืม
1080p
ปรับดีไซน์ปรับ
ปรับดีไซน์ใหม่ หลายๆคนก็บอกว่ามันไปคล้ายกับ
อืม
Oppo Find 5 อีก
ไฟ 5
ซึ่งก็
เอ้ย เดี๋ยวผมว่ามัน Nexus 4 นะ Panda ขาวดำ
อุ้ย PlayStation 4บ้าอะไร เนี่ยครับคล้ายกับ Oppo Find 5 จริงๆซึ่งมันก็ไม่เถียงเหมือนกันคล้ายๆครับ
อืม ไม่เถียง ครับ
ก็คือมันจะหนาๆอย่างนี้อย่างที่เห็น
อืม
ก็จุดเด่นของมันคือตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหน้า
5 ล้านพิกเซล
5 ล้านที่ไหน
เอ้ย 8 ล้านสิ
กล้องหน้า 8 ล้านพร้อมกับ
โทษครับ
LED flash
มีแฟลชกล้องหน้า
เป็นตัวแรกที่มีแฟลชที่กล้องหน้านะครับ
ครับไม่นับรวม N1 นะเขาใช้พิกมา
ส่วนกล้องหลังก็ยัง 18 ล้านพิกเซลเหมือนเดิม
ครับ
อันนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูรายละเอียดแล้วก็ตัวเครื่องใกล้ๆนะครับลุกเลยครับ
ครับ เชิญครับ
ตัวนี้ก็จะแบบ อย่างที่เห็นเลย
ก็
ขอบจอจะดูเหมือนแบบหนาๆขึ้นมามาก
ใช่แต่ถ้ามองมุมนี้มันไฟ5จริงๆนะ
เนี่ยครับ ตัวเครื่องข้างหลังจะออกโค้งๆนิดหน่อย
ครับให้มันจับง่ายไงครับ
ลองไล่ดูนะครับ เริ่มจากตรงนี้ เนี่ยครับ อันนี้ที่ผมชี้อยู่นิ้วชี้เป็นแฟลช
แฟลชครับแฟลช
ตรงนี้ก็จะผิดทางนี้เป็นกล้อง
ครับ
8 ล้านพิกเซล ส่วนด้านล่างนะครับ ตรงนี้ปุ่มไฟเขาจะเปลี่ยน นัดเปลี่ยนใหม่หน่อยนึง เป็นเหมือนปุ่มแบบไข่ปลา
ฮะ เป็นจุดๆมา
ก็จะเป็นปุ่ม back ปุ่ม home แล้วก็ปุ่มเมนูเหมือนเดิมนะครับ
พูดตรงๆว่าผมยังไม่ค่อยชินนะ
มันจำไม่ได้ใช่ไหมทำแบบเดิมน่าจะโอเคกว่า
มอง มันมองมันแปลกตา
ส่วนด้านล่างนี้นะครับ เป็นช่องเสียบไมโคร USB
ครับ
แล้วก็รูไมโครโฟนรูเล็กๆนี่นะครับ
ครับ
ถัดมาด้านนี้นะครับ เป็นปุ่ม
อืม
volume เพิ่มลดเสียง
แยกกันแล้ว
ด้านบนนะครับ เนื่องด้วยตัวนี้เป็นแบบ Unibody มันเปิดไม่ได้นะครับ
ก็ต้องใช้เข็มแทงถาดออกมา
ก็จะมี เป็นช่องใส่ซิมตรงนี้นะครับ รองรับได้2ซิมเหมือนเดิม
2ซิมเหมือนเดิม
ตรงนี้ก็เป็นช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร
ครับ
ส่วนด้านข้างตรงนี้ก็เป็นปุ่ม power
ปุ่ม power
เราเปิดปิดเครื่อง นะครับ ถ้าเกิดเราใช้มือซ้ายก็นิ้วชี้
ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมว่าถือได้กระชับมือนะสำหรับ X3 ตัวนี้
ใช่ รู้สึกว่างานประกอบดีขึ้นด้วย
อันนี้เป็นพลาสติกเหมือนเดิม ส่วนด้านหลังนะครับ อันนี้กล้อง 18 ล้านพร้อมแฟลช
18 พิกเซลก็ 13 ล้านนั่นแหละ
แล้วก็ด้านล่างนี้เป็นลำโพง
ครับ ไอ้สีเทาๆนั่นก็คือสติกเกอร์บอกวิธีการใส่ซิม
เป็นพลาสติก ครับ ของ iq x3 ก็ประมาณนี้ขอเดี๋ยวคงขอ 9.1 หน่อยแล้วกันครับ
ครับ โอเค
ส่วนของ X1 กับ X2 นะครับ เราจะไม่พูดถึง ต่อมา อันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับ กล้องมัน
Mirror มันเป็น mirror อยู่
โอเค นี่ครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่ นี่ครับ
5.7 นิ้ว
เริ่มจากด้านบน กล้องหน้าตัวนี้ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล
5 พิกเซล
พวกนี้เป็นเซ็นเซอร์
Proximity กับ Light Sensor
ใช่ว่าตัวนี้จะมีจุดเด่นที่เราบอก
การ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูกันอีกทีนึง ส่วนด้านล่างนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม
ปุ่มแบบเดิม Capacitive นั่นแหละ
เมนู ปุ่ม home ปุ่ม back
ครับ
ด้านข้างตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นพลาสติกเหมือนเดิม
พลาสติกทำสีเหมือนอลูมิเนียม
ใช่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นปุ่ม power นะครับ นี่ตรงนิ้วกลางปุ่มนี้นิ้วชี้ก็ได้ จะเอาให้ยาก โอเค ด้านบนนะครับ นี่ก็เป็นช่องเสียบหูฟัง
ครับ
ตรงนี้ที่เห็นตรงนี้ไว้สำหรับแกะฝานะครับ
ไว้ แงะอย่างที่เราแงะให้ดูตอนนู้น
เดี๋ยวแงะให้ดูอีกที อันนี้ฝั่งนี้เป็นปุ่ม volume
ครับ
ด้านล่างก็ไม่มีอะไรครับ
เหมือนเดิม
micro USB
ไมค์
ด้านหลังนะครับ ที่บอกว่าคล้ายเดี๋ยวจะลองให้ดู
เหมือนไหมล่ะครับ
เนี่ยครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นลำโพงป่ะ
ครับรูลำโพงครับ
ไม่มีอะไร ด้านบนตรงนี้นะครับ กล้องบูดออกมาหน่อยนะครับ เห็นได้ชัดเลย
ไม่หน่อยมั้งครับ <laughs> ไม่หน่อยมั้งครับ
8 ล้านพิกเซล
อืม
เดี๋ยวเราจะลองแกะดูนะครับ
แฟลช
แกะจากตรงนี้ นี่ก็ดูเหมือนจะแกะยาก นี่ครับเด้งออกมาแล้ว
หมดแล้ว2ซิม
นี่ครับใส่ซิมมันจะเลยๆออกมาตรงนี้
เขียนชัดเจนฮะซิม1ซิม2ใส่ซิมขนาดปกติหรือเปล่าครับ
ครับ ใช่ครับซิมขนาดปกติ
อืม
ก็จะประมาณนี้
ครับ
นะครับ โอเคครับ ก็มาต่อกันที่ภายใน อย่างที่บอกนะครับ ว่า ตัวนี้มี Smart Gesture นะครับ ก็คือเราสามารถโบกมืออะไรได้แต่ก่อนอื่นก็มาดูที่
ครับ
ข้างในนิดนึง ตรงนี้จริงๆแล้วเราก็อาจจะไม่ต้องพูดอะไรมากนะ
ใช่
เพราะว่าสเปคของตัวที่เรารีวิวมาจะคล้ายๆกันหมดเลย เรื่องความเร็วความไหลลื่นเนี่ยครับ ก็ทำได้อย่างที่เห็นเลย นี่ครับ หน้าตา User Interface ก็เหมือนกัน
เหมือนเดิม
นะครับ
ของสต็อก UI มาปรับแต่งนิดหน่อย
ใช่ จะมีอะไรให้ดูก็ คงมีแค่นี้ เดี๋ยวจะลองดูใน Smart Gesture นะครับ จุดขายของเจ้า 9.1 ตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ Setting การตั้งค่านะครับ
ครับ
นี่ Smart Gesture
ปิดเล่นทั้งหมด
นี้จะมีให้เราเปิดนะครับ พวก Proximity Unlock Flip
ฟิต
Mute Ringtone ตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเราสงสัยว่ามันคืออะไร
อ่า แล้ว
เราสามารถเข้าไปดูตรงนี้ได้ครับ
อ่า
เขาก็จะมีขึ้นมาบอกว่า อันนี้เห็นไหมครับ คว่ำเครื่องลงไป
อ่า
เอ้ย ไม่ใช่ดิ
คือถ้าวางเครื่องอยู่เฉยๆเงี้ยถ้าโทรศัพท์เข้าเราไม่อยากรับเอ้ยอยากจะปิดเสียงริงโทนก็คือจับคว่ำหน้าปุ๊บมันก็เงียบแล้ว
ไม่ใช่ อันนี้คนละอัน
ประมาณเนี้ยใช่ป่ะอันนี้
อันนี้ proximity unlock คือถ้าเราปาดหน้าจอนะครับขณะที่เครื่องมันล็อกอยู่
อะไรอ่ะอ๋อ
มันก็จะเป็นการเปิดขึ้นมา
อ๋อเออใช่ใช่
เนี่ยครับ ไล่ไปทีละอัน flip mute ringtone นะครับ เครื่องดังปุ๊บ คว่ำหน้าลง
อืม
ก็จะดับนะครับตรงนี้เราจะเห็นในหลาย
อืม
ๆ ตัวแล้ว
อ่า
flip speaker phone ถ้าเราคุยอยู่ คุยสายอยู่ แต่อยากจะเปิด speaker
ไม่ต้องหาปุ่มให้เมื่อย
มันไม่เมื่อยหรอกครับจริงๆแล้ว
มันหาไม่เจอหรอกบางทีอ่ะ
อันนี้ก็แค่คว่ำเครื่องลงนะครับ
อืม
โอเค แล้วมี อันนี้ proximity answer phone ก็เหมือนการ
ไอ้ที่
รับสายทันทีโดยไม่ต้องกดรับ
ปึ๊บ หยิบออกจากกระเป๋าแล้วนะครับ
ถ้าขี้เกียจจะกดปุ่มขนาดนั้นก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับ
อืม
มีอะไรอีก อันนี้ก็คล้ายๆกันครับ โทรออก อันนี้จะเหมือนของ Samsung ถ้าเราเคยจำได้นะ เวลาอยู่ในหน้า message ของเพื่อนที่เขาส่งมาครับ เรายกหูขึ้นมาก็จะเป็นการโทรออกไปหาเบอร์นั้นเลย
ครับ
อันนี้ incoming call นะครับ ถ้า
แล้วแต่
เสียงดังเราปาดปุ๊บให้มันเงียบได้เลย
อืม
อันสุดท้ายอันนี้ที่เขาเป็นจุดขายคือ Camera Snap
ครับ
นี่เดี๋ยวลองให้ดูเลยดีกว่า นี่ก็เข้า Camera นะครับ Camera นี่ครับเราต้องการถ่ายรูปนะครับเราก็ปาด วบ แต่อย่าเร็วมากครับเร็วมากมันตามเราไม่ทัน
นะฮะ
เนี่ยครับเห็นปะเร็วมากไม่ได้เราต้องช้าๆครับ
ไหม
ก็ถือว่า
ก็ใช้ได้นะไม่ได้น่าเกลียดอะไร
เพราะอะไรเขาถึงทำแบบนี้ครับทำไมเราไม่กดปุ่มที่หน้าจอ
ก็เหตุผลคือเวลาที่ถือเครื่องอยู่นิ่งๆแล้วเนี่ยเอามือไปแตะเครื่องมันสั่น
ภาพจะสั่น
ภาพมันอาจจะสั่นได้
ยิ่งตรงนี้เครื่องหนักๆด้วยนะ
ใช่แต่ถ้าทำอย่างนี้คือเราไม่ได้ไปแตะเครื่องไง นะเครื่องมันก็จะนิ่งอยู่เหมือนเดิม
ไม่ติด
อ่า
โอเคครับ
นะ
นึกว่าจะเขินซะแล้ว ก็จะประมาณนี้สำหรับ
เจ้า IQ
gesture มัน เดี๋ยวเราเอาของ X3 เนี่ยครับว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้จริงๆแล้วมันไม่ต่างจากเดิมมากเลยนะครับ จากเดิมนี่คือตัว iq x2 นะ
ครับ
จุดขายอย่างเดียวของเจ้าตัวนี้
ลดความสว่างจอหน่อยฮะ
เราก็สว่างจอครับ
นะฮะ
โอเค ได้ไหม
โอเคครับ
จุดขายอย่างเดียวของเจ้าตัวนี้คือเรื่องแฟลชที่กล้องหน้านะครับ
อย่าเรียกว่าอย่างเดียวสิครับเขาอุตส่าห์เปลี่ยนหน่วยความจำภายในมาด้วย
ก็เรื่องรอมเราพูดไปแล้วไงตัวนี้แต่มันไม่มี
เออ
SD card ไงมันก็ได้ 16 กิก
ใช่ อืม
เนี่ยครับ เรื่องแฟลชที่กล้องหน้าเดี๋ยวเราก็ต้องสลับมา
ปรับกล้อง
กล้องหน้าครับ นี่ ครับแฟลช
จะถ่ายหน้าสว่างขึ้น
เลือกได้ auto แล้วก็พวกโหมดกล้องต่างๆก็ยังคงมีอยู่ครบนะ Beauty Mode Panorama อะไรอย่างนี้
เหมือนเดิมมี
ซึ่งเรื่องกล้องเดี๋ยวเราจะไปดูรูปที่เราถ่ายกันอีกทีนึง
ครับ
ตัวนี้จอ Full HD นะครับ แต่ดูเหมือนสีมันจะแบบ ไม่เท่าของ iq x2 ป่ะ
ผมว่ามันดูหม่นๆตุ่นๆไงก็ไม่รู้นะ
อันนี้เดี๋ยวลองไปดูเทียบกันเดี๋ยวเราจะมีทั้งเล่นเกมทั้งอะไรให้ดูครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูอีกที ครับ
โอเคเดี๋ยวเราก็จะมาลองทดสอบการเปิดวิดีโอนะครับพร้อมกันทั้ง4เครื่องเพื่อดูจอภาพว่าตัวไหนมันเป็นยังไงบ้างนะครับโดยที่เราจะปรับที่แสงสว่างต่ำสุด
ครับ ครับ อืม ต่ำสุด
พร้อมยังครับ
ครับ
1 2ครับ
เมื่อพอเอาลงต่ำสุดแล้วจอ iq x2 ดู drop ที่สุดนะ
ตอนนี้จอ iq x2 มันเป็นความละเอียด HD
ใช่ไม่ความสว่างตอนเนี้ยเดี๋ยวผมลอง พลิกไมค์ก็ได้
เดี๋ยวลองปรับขึ้นมาหน่อยครับเพราะว่ามุมมันต่างกัน
ให้องศาเท่ากัน
ผมว่าจอตัว
สว่างสุด
iq 9.1 กับสว่างสุดนะครับ
อืม
ทั้งที่เราปรับทั้งทุกตัวต่ำสุดหมด
ต่ำสุด แต่เรื่องการเล่นเนี่ย ลื่นไหลพอกันนะ
ครับก็ ตัวนี้จะได้เปรียบที่จอใหญ่แล้วก็สว่างกว่านะครับ
อืม
9.1 ส่วนตัวนี้กับ IQX ลองมาเทียบกันครับ ยกขึ้นมาลองเทียบกันดู
อืม
ก็ พอๆกันป่ะ
แทบไม่เห็นความต่างไอ้นี่จะดูสว่างกว่านิดหน่อย
เหมือนตอนนี้จะเป็นโทนอมแบบฟ้าๆหน่อยเอ้ยอมเหลืองหน่อยป่ะ
ใช่เหลืองๆ warm tone
IQX 2จะเป็น warm tone กว่าหน่อยนะครับ ก็ที่เหลือ
อันนี้ก็ HD เหมือนกันเนี่ยดู
ก็จะไม่มีอะไรมาก ก็จะประมาณนี้นะครับ ผลสรุปก็คือนะครับเท่าที่เราลองดูปรากฏว่าพวกจอ
ครับ
Full HD อย่าง IQX 3 กับ
อืม
IQX 2 จะเล่นแล้วค่อนข้างกระตุก
กระตุกนิดนึง
แต่พอเล่นใน IQ 9.1 กับ IQX กับไหลลื่นกว่า
IQ อ่า จอ HD เนี่ยจะลื่น
ใช่ตัวนี้อาจจะเป็นเพราะว่าหน้าจอ
อ่า เรื่องของตัวหน้าจออืม
ความแมทของมันกับตัว CPU นั่นเอง
ครับ อืม
ก็เหมือน iq x3 จะกระตุกจนแบบเล่นยากเลยนะ
ใช่ครับ
ผมว่าเท่าที่ลองเล่นไม่ถนัด แต่ไอตัว
อืม
iq 9.1 จะเล่นเกมได้ลื่นสุด
คู่นี้จะลื่นลื่นลื่นเลย
ถึงช่วงสุดท้ายแล้วช่วงสรุปเมื่อกี้ที่เราทดสอบเปิดให้ดูแล้ว
ครับ อืม
จะเห็นว่าจอของ IQX 2 ผมว่าสีดูโอเคสุดนะ
สวย
แต่ก็คู่คี่กับ X3 แหละ เพราะว่า Full HD เหมือนกัน
ใช่ อ่า
ส่วนไอตัวนี้ได้จอใหญ่ไอ 9.1 จะได้จอใหญ่
ในจอใหญ่
ส่วน IQX ก็จอ HD ก็ปกติสีสันโอเคอยู่
มันก็ มันก็สวยมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
สรุปของเราก็คือเราจะมาดูกันที่เราเอามา4ตัวเนี้ยเพราะว่าอะไรคุณรู้ไหมเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยราคามันใกล้เคียงกันมากๆถ้าบอกราคาเลยเจ้าตัวเนี้ย
อืม อืม นึกว่าเขาให้มาพร้อมกันนะเนี่ย
ไม่ใช่
อ๋อ
ตัวเนี้ย 9,490
อืม
ตัวนี้ 8,990 นะครับสำหรับ
8,990
X3 ตัวนี้
9,490 บาท 8,790 บาท
ราคาเหมือนแบบต่างกันไม่ถึงพันเลย
บวกกันยังไงก็ไม่เกิน800อ่ะบวกลบ
แล้วแถมสเปคนี่แบบใกล้กัน
ใกล้เคียง
ก็จะมาแบบชี้ชัดๆนะครับว่าเริ่มจากผมจะเปรียบเทียบกับ X2 X3
อืม
ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันออกมาไล่เลี่ยกัน
ใกล้ๆกันอืม
แล้วราคาแบบต่างกันอยู่ประมาณ 500 600
ใช่
ส่วนตัวคุณว่าตัวไหนคุ้มกว่า
ผมว่าที่ X3
เพราะว่า
มันจ่ายทีเดียวแล้วจบไง
คือรอมมันมาให้พอแล้วใช่ป่ะ
16 กิกใช่
เพราะก่อนหน้านี้ปัญหาที่เราเจอคือ X2 อะรอมมัน4กิกแล้วแบบแอปบางตัวมันใส่ย้ายไปเมมไม่ได้ใช่ไหม
4กิก ใช่มันก็จะเต็มคือบางคนก็คือมาเม้นตอบใต้ YouTube กันนะว่าทำไมไม่ย้ายลงเมม
อ้าวใช่
ก็บางคนเขาไม่ได้ซื้อเมมไงครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีปัญหานี้แต่ถ้าซื้อเมมก็คือจบ
คือถ้าใครที่ไม่ใช้อะไรมากอะไม่ได้อัดเพลงไม่ได้ใส่อะไร
จริงๆนะ 16 กิกก็ใช้พอแล้วนะคนใช้ Nexus 4 ไม่งั้นเขาก็โวยวายแล้วดิ อย่างตัวเนี้ย 9,490
ครับ
ไปซื้อเมมเพิ่มอ่ะ4กิกก็โดนอีก400
อืม
32กิกก็600-700
อืม
ก็ทะลุหมื่นนะถ้าโดน32กิกไปแต่ตัวเนี้ย16กิกจ่ายทีเดียวอยู่เพราะในกล่องนี้ก็มีทั้งเคสมีทั้งอะไรให้มาครบหมดทุกอย่างเหมือนเดิม
ใช่ อืม แล้วเรื่องหน้าตามันก็แล้วแต่คนชอบ
อืม ใช่
ถ้าอยากได้งานประกอบแน่นตัวนี้
ใช่ครับ
ตัวนี้ผมว่ามันก็สวยไปอีกแบบ
ใช่
บางกว่าเบากว่า
บางดี อืม
ต่างอะไรประมาณนี้ส่วนตัวเราสองคนก็ฟันธงว่า X3 น่าจะคุ้มกว่านะ
ผมว่าคุ้มกว่า
เพราะราคาถูกกว่าด้วย
ใช่ครับ
โอเคแล้วถ้าเอาไปเทียบกับ X1 แล้วยิ่งน่าซื้อ X3 มากเพราะว่าตัวนี้
ยิ่งน่าซื้อกว่า
8,700
8,790
ต่าง200 ตัวนี้สเปคเก่ากว่า
เออ ใช่
ใช่ไหมแต่
จอเป็นจอ HD CPU ก็เป็น 6589 ธรรมดา
ครับ
เมมก็ต้องมาซื้อเพิ่มอีก
ใช่
อืม
ก็แต่ตัวนี้ยังได้ในเรื่องดีไซน์มีแต่คนชอบนะครับเพราะว่ามันสวย
ผมชอบดีไซน์ไงเออ คล้ายๆ iPhone ดี
มันเบาแล้วก็สวย
อืม
แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวนี้เหมือนจะเป็นคนละกลุ่มเลยนะครับคนละ segment เหมือนเน้นที่หน้าจอใหญ่
9.1 ครับ อันนี้ ใช่ นี่คือแท็บเล็ต อันนี้กลุ่ม mainstream
นี่เหมือนกลุ่มตัวหลักเขาสามตัวนี้
ใช่
นะครับ อันนี้ก็ที่บอกจอใหญ่
อืม
จอแค่ HD อาจจะแบบไม่ชัดมาก
อือฮึ
ส่วนสเปคก็เท่ากับ iQ X1
ใช่
ราคา 9,490
แค่ว่าจ่าย 9,490 ทีเดียวแล้วก็คุ้มตรงที่ว่า เมมไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้ว
ลอง 16 กิกเหมือนกัน
ในกล่องก็มีฟิล์มกันรอย มีเคส มีอะไรมาให้
แต่ก็ใส่เพิ่มไม่ได้
ใช่ครับ
ใส่เมมเพิ่มไม่ได้
อืม
แต่ถ้าใครชอบก็ถือว่าโอเคนะมัน
ครับ
งานประกอบมันแน่น
ใช่ครับ ดีขึ้นนะครับ
แต่ส่วนตัวผมว่าสเปคมัน ยังไม่สุดเพราะมันใช้สเปคของ iQ X1 ไง
ก็รอ 9.2 ไงครับจอ Full HD 6589T
ถ้าจะ นี่เขาบอกคุณมาแล้วเหรอว่าจะมี 9.2 อุ้ย
9.2 ไม่รู้ผมเดาเอา
นะครับก็จะประมาณนี้
ครับ
สำหรับทั้ง4รุ่นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆชอบตรงไหนก็ต้องไปลองเล่นแล้วก็ไปเลือกดูกันอีกทีนึง
ไปลองเล่นที่ช็อปดีกว่า เราลองให้ดูได้แค่นี้แหละ
นะครับ
อืม
เพราะว่าตัวที่เราถูกใจเพื่อนๆอาจจะไม่ถูกใจก็ได้อาจจะไม่เหมาะกับการใช้งานใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
โอเคก็อาจจะยืดเยื้อแล้วก็มาขอบคุณทาง i-mobile ก่อนนะครับที่ให้เรายืมมายืมเครื่องมาทำการทดสอบ
ไอโมบายประเทศไทย ครับ
ตรงนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ